สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่อง แอ๋ว ชาแนล จ้า มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมสี่น้อยของวันที่ 3 เดือน 12 2564 แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางนะจ๊ะก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะผลวันที่ 2ฮานอยเฉพาะกิจ 726 726 เข้าเด่น 2 วิ่งรูดมาตัวเจาะ 26 ตรงๆนะจ้าส่วน 38 38รูด 8 มาในตารางวันเนาะ นอยพิเศษ 490 490 ก็รูดเนาะจ้าส่วน 4 กับ 0 มาในตารางวันเนาะ 00 00 กับบ่มีเนาะจ้าน้อยปกติ 587 587 กับบ่มีเนาะส่วน 5 กับมาตัวเด่นวิ่งเนาะจ้า45 45 เข้าเด่น 5 วิ่งรูด 54 45บ่มีเนาะจ้ะเนาะ เข้า มาว่าเป็น2 3 2มือติดแล้วบ่จะ45 54แล้วเนาะ มาดีขนาดเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแอดก็ว่ามาแล้วแอดก็เลยบ่เอาลงเนาะจ้ะ น้อย VIP 622 622กับบ่มีเนาะ6มาในตารางวันเนาะจ้ะ48 48มาในตารางวันเนาะ48สรุปนะจ้าเข้าน้อยเฉพาะกิจ26ตรงๆเนาะมาเด่น25วิ่งรูด ส่วนตารางวันเข้า48นะจ๊ะ ก็ยินดีกับพี่น้องที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวมสี่น้อยนะจ๊ะเข้าเด่น25วิ่งรูดได้26ตัว เจาะเนาะตรงๆน้อยเฉพาะกิจ48ตารางวันนะจ๊ะ ลุ้นต่อตามต่อจากของวันที่3แนวทางมีเขามีหลุดนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด วันที่3ฮานอยมัดรวมสีน้อย เด่น51วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวัน42 86เนาะ ส่วนตัว เจาะก็จะมี51 52 56 58 12 14 16 18 สองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ส่วนตัวเน้น 52 58 12 18มักชอบจดได้แคปได้ยิบจับไปใส่เป็นแนวทางได้เลยจ้า สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะ ตัวเด่นกับตารางวันนี่สามารถจับไปใส่ตัวที่เขามาเขาชอบได้เนาะจ้าส่วนในตารางวันสามารถจับ2ตัว3ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่เขามารับชมแล้วค่ะซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำนะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆรวยๆเนาะจ้าก็รักษาสุขภาพกันนำเนาะจ้าเนาะแอดก็บ่ค่อยสำบายเนาะจ้าพี่น้องจ้าอากาศเริ่มเปลี่ยนเนาะจ้าเป็นอากาศก็เริ่มหนาวฝนก็ตกนำเนาะจ้า แอดก็เริ่มเป็นหวัดเนาะจ้าก็กราบขอโทษขออภัยในเสียงเนาะจ้าเนาะ ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะสวัสดีค่ะ